ครับสวัสดีครับ พี่น้องคนไทยคนพุทธทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้อปสและภาคประชาชน ได้มีโอกาสมาแวะเยี่ยมเยี่ยมเยือนกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยนะกระทรวงวัฒนธรรมไทยนะไม่ไม่ไม่ใช่วัฒนธรรม อิสลามนะ วันนี้ ผมก็ เข้ามา รู้สึก รู้สึกดีนะที่ที่เราได้มาที่กระทรวงนี้ ในพุทธศักราชใหม่นะครับ ก็ ก็จะมา ง่ายๆฮะจะมา มารื้อฟื้นความจำของ กระทรวง และเจ้าหน้าที่ที่นี่นะฮะว่าตอนนี้ วัฒนธรรมไทยประเพณีไทย บนพื้นฐานของศาสนาพุทธ ได้ถูกลิดรอนไปวันละเล็กวันละน้อย โดยกลายเป็นวัฒนธรรมถุงดำเดินเคลื่อนที่ไปทุก ภูมิภาคของประเทศไทยแล้ว มันเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับสังคมไทย นะฮะ วันนี้ เราจะมาทวงสิทธิ์ เจ้าของประเทศเจ้าของบ้านนะฮะ เอ่อเอ่อท่านรัฐมนตรีหรือปลัดกระทรวงก็แล้วแต่นะฮะ ก็ต้องมีจิตสำนึกร่วมกันนะฮะว่า วันนี้ เจ้าของภาษี ที่จ่ายเลี้ยง ให้เงินเดือนท่านทุกวันทุกเดือนเนี่ยฮะ ควรจะมีจิตสำนึกหวนกลับมาดูแล พุทธนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งเนื้อแต่งกาย ทางด้านศาสนา ยิ่งปีนี้ โควิดก็ เบาบางไปแล้วนะฮะ หวังว่า กรมการศาสนา จะรื้อฟื้น วันวิสาขบูชานะฮะ ท่านเกิดคนตีพูดเมื่อกี้นะฮะ ให้กลับมา ยิ่งใหญ่เป็นหน้าเป็นตา เป็นตาสมที่สหประชาชาติได้ยกย่องวันวิสาขบูชาโลกนะฮะ นะฮะสนามหลวงและพุทธมณฑลจะต้อง เกรียงไกลไปด้วยวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมพุทธนะครับ